สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับสวน คุณพรชัยนะครับผม วันนี้ก็มากับหลานๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขยายพันธุ์ไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ด้วยกันสองวิธีนะครับ ก็คือวิธีการตอนกิ่ง แล้วก็วิธีการปักชำนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆทั้งสองวิธีเลยนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ วิธีการนี้นะครับ อันดับแรกก็มาดูวิธีการที่หนึ่งเลยนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็ให้เพื่อนๆเลือกกิ่งไผ่นะครับ ที่มีรากอากาศนะครับ มีรากอากาศออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อายุนั้นก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ อายุกิ่งนะครับ ถ้ากิ่งมีรากอากาศแบบนี้ก็จะตอนแล้วก็ติดเร็วนะครับ สามสี่ กิ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยสามารถตอนได้ทุกกิ่งเลยนะครับ นะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ ถ้าตอนแล้วก็จะงอกเร็วนะครับ อ่า ขั้นแรกก็ใช้เลื่อยนะครับ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ นะครับ เลื่อยแบบนี้ไปเลยนะครับ เลื่อยเข้าไปประมาณ หนึ่งส่วนสามของกิ่งนะครับ ไม่ต้องให้มันถึงครึ่งกิ่งนะครับ ถ้าเข้าลึกเกินไปเนี่ยเวลาลมพัดมานะครับ กิ่งจะหักได้นะครับ กิ่งจะหักเลยแหละครับ เลื่อยแบบนี้นะครับ เลื่อยไปเรื่อยๆครับ เลื่อยจน อ่า เราคิดว่า อ่า หนึ่งส่วนสามแล้วนะครับ เราก็เอาขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ใส่ถุงนะครับ ถุงขนาดเจ็ดคูณเก้านะครับ เนื่องจากกิ่งไผ่มันใหญ่นะครับ ต้องใส่ถุงแกงเลยนะครับ เพื่อนๆ ใส่ถุงที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ อ่า ใส่ถุงแล้วก็เอามามัดแบบนี้นะครับ ประกบไปที่รากอากาศนะครับ แล้วก็ใช้เชือกฟางมัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับ รีดกดเข้าไปให้แน่นนะครับ นี่นะครับ อ่า มัดสองทบแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ นี่นะครับ รอดูผลงานอีกสิบวันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ มาดูนะครับ สิบวันผ่านมานะครับ นี่ครับ ผลงานเราออกมาแล้วนะครับ รากอากาศออกมาเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ ครับ นี่นะครับ กิ่งไผ่นี่เขาเป็นต้นไม้ที่ตอนง่ายมากนะครับ ประมาณสิบวันนี่รากงอกมาเต็มเลยนะครับ รากเขาเดินเร็วมากครับ เพราะว่าเขามีรากอากาศอยู่แล้วนะครับ พร้อมที่จะขยายพันธุ์อยู่แล้วนะครับ มาดูวิธีที่สองครับ วิธีที่สองนี่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ตัดกิ่งไผ่มาประมาณนี้นะครับ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำนะครับ แช่ในคู่ถังแบบนี้นะครับ แช่ไว้ในที่ร่มนะครับ แช่ไว้สองวันนะครับ เพื่อนๆ หลังจากสองวันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอาขึ้นมาใส่ถุงดำนะครับ นะครับ ใส่ในถุงดำนะครับ วัสดุปลูกก็เป็นดินปลูกต้นไม้ธรรมดานี่นะครับ หรือว่าถ้าใครมีแกลบดำก็แกลบดำก็ได้นะครับ แกลบดำผสมดินหนึ่งส่วน มูลสัตว์หนึ่งส่วนนะครับ อ่า วิธีนี้ก็จะประมาณ สิบสี่ วันนะครับ เพื่อนๆ จะช้ากว่าการตอนนิดนึงนะครับ สิบสี่ วันนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะแตกกิ่งแขนงออกมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ พอแตกกิ่งแขนงออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้พี่น้องนะครับ อนุบาลไว้หนึ่งเดือนนะครับ พอครบหนึ่งเดือนแล้ว รากเขาจะแข็งแรงแล้วครับ รากเขาจะเดินเยอะแล้ว เราค่อยนำเอาไปปลูกนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ติดทุกต้นนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะเกิดได้สวยงามเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพจด้วยนะครับ เพจของผมเองนะครับ สวน คุณพรชัยนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับผม